เปิดหน้าแม่ที่สู้เพื่อลูก แอนนาเสือไม่น้อยใจแม่ไม่มา เปิดประวัติ แอนนา เสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 เจ้าของฉายานางงามกองขยะ แอน แอนนา เสืองามเอี่ยม เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2022 สตอรี่ชีวิตจับใจ สาวงามผู้มีฉายา นางงามผู้เติบโตมาจากกองขยะ และแล้วก็ได้สาวงาม ผู้ที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยเปิดประตูสู่จักรวาลไปสู่ศึก Miss Universe เรียบร้อยแล้ว ในค่ำคืนวันที่ 30 กรกฎาคม 65 นั่นก็คือ แอน แอนนา เสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 นั่นเอง จะพาไปทำความรู้จักกับแอน แอนนา เสืองามเอี่ยม หรือแอนนาเสือที่แฟนนางงามเรียกกัน แอนนา เสืองามเอี่ยม เกิดวันที่ 10 พฤศจิกายน 41 ภูมิลำเนาเป็นชาวกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แอนนาเสือเคยกล่าวว่า เธอเป็นเด็กที่เติบโตมาจากกองขยะ เพราะคุณพ่อและคุณแม่ทำงานเป็นพนักงานเก็บขยะของกทม ทำให้เธอคุ้นเคยกับกองขยะมาตั้งแต่เด็ก ตอนเด็กๆไม่เคยได้ไปเที่ยวแบบคนอื่นเลย ทางเดียวที่จะได้ไปเที่ยวคือต้องออกไปช่วยพ่อแม่ทำงานที่กองขยะ และของเล่นที่มีก็คือขยะที่พ่อเก็บมาซ่อมให้ แต่เธอก็ไม่เคยนำจุดนี้มาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตหรือในด้านการเรียนเลย จนทำให้เธอได้ฉายานางงามจากกองขยะ แอนนาเสือเคยผ่านเวทีการประกวดนางสาวไทย 2563 และเป็นเจ้าของตำแหน่งรองอันดับ 2 นางสาวถิ่นไทยงาม ปี 2563 นอกจากนี้ก็ยังมีดีกรีเป็น Miss Mobile Thailand 2018 อีกด้วย ซึ่งหลังการประกวด แอนนาเสือได้เป็นนักแสดงของทางช่อง 8 ก่อนที่เธอจะเลือกกลับมาเดินตามความฝันบนเวทีอีกครั้ง และเธอก็ได้ทำสำเร็จคว้าตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2022 ไปครอง